สวัสดีครับผม มื้อนี้ อยู่หน้างานให้เราครับ มื้อนี้มาพ้อกันในช่องเสี่ยโอ๊ตรถไถรถเกียร์ซิ่งนะครับ หน้างานปรับที่หน้าครับ ไล่ระดับปรับที่ มื้อวานงานดันโพนครับบ่ได้ถ่ายคลิป <laughs> ข้าไปขึ้นรถ ไล่งานหน้าครับ สองงาน งานละสองพันห้า ประมาณเที่ยงครับแล้ว ปั่นกันแท้แล้ว ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ เป็นกำลังใจให้ เฮ็ดคลิปต่อๆไป แรงกันหน้าหลายปี เลยได้ปรับใหม่ ไล่แล้วแล้วครับ มาแต่เช้ากำลังปั่นกันแท้ สูงแก่พุ่น ไล่มาถมแจนี่ ปั่นคันแท้แดน มาก็พอครับมันเนี่ยมาคันเดียว เอ็ม หกสองสี่ศูนย์ เอส ยู เอช ออกคันเดียว มีพี่น้องหลายคนนะครับ สอบถามว่าไอ้ ราคาเฮ็ดงาน แพงบ่ <laughs> ก็ขึ้นอยู่ตามเนื้อขึ้นอยู่กับเนื้อที่ของงานของ ไอ้แต่ละหม่องครับ ขึ้นอยู่กับเนื้อที่ บอกบ่ถือคือกัน ยังใส่ท่อเดิมอยู่ครับ บรรยากาศ ช่วงหนึ่งบ่ได้ลงคลิป โทรศัพท์ตกน้ำ แล้วก็มีพี่น้องหลายคนถามมา ว่าบ่ได้รับงานดันบ่เดี๋ยวนี้ รับอยู่ครับ รับตลอดเลย ยังเป็นท่อเดิมอยู่ครับเลยบ่ลั่น ท่อมาฮอดแล้ว <laughs> หากบ่ทันได้ถ่ายรีวิวครับท่อยังอยู่บ้านอยู่บ่ทันบ่ทันได้เอามาใส่รถครับ แม่บ่ให้ใส่ <laughs> ว่าซั้นแล้วก็มีพี่น้องนะครับ ถามมาว่าไอ้เสี่ยโอ๊ตเฮ็ดงานมาจักปีแล้วเกี่ยวกับรถไถสิบอกเป็นคลิปสุดท้ายเด้อครับ <laughs> เพราะว่าผมก็บอกไปหลายคลิปแล้ว ปีนี้เข้าสู่ปีที่สิบสองแล้วครับ ท่อก็ยี่สิบกว่าปีแล้วมั้งใบมีดเงาคือหยังไงส่วนมากรับเป็นงานเหมานะครับบ่ได้บ่ค่อยได้รับงานรายงานรายวันงานชั่วโมงนะครับ แต่ว่าก็รับเบิดซุงานแหละครับ แต่ว่าส่วนมากที่เฮ็ดก็มีแต่งานเหมาไล่กันหน้าสองงาน หน้างานมื้อนี้ก็ห้าพันครับต้นไม้หลายมีแต่ป่าแถวนี้ เมิดบ่ครับ หมู่บ้านก็เอาต้นไม้ลงครับ เฮ็ดทีมไว้แต่หมู่บ้านล่ะ หมู่บ้านแล้วงานหมื่น งานดันโพน ก็เลยมาเฮ็ดตัวนี้ งานดันโพนเฮ็ด แต่สองโมงเช้าฮอดประมาณสี่โมงห้าโมงแลงนะครับแล้ว ค่ำๆก็เลยมาเอาต้นไม้ลงอยู่นี่ เราดินมาปั่นกันแท้ ปั่นกันแท้แดน ปั่นสุดเลยนะครับ แท้ขาดฟองหนึ่ง เฮ็ดให้ได้เบิดนะครับว่าแต่เจ้าของนาเพิ่นสั่ง เป็นตอเป็นต้นไม้เอาออกได้เบิด โบหวาน ฝากพี่น้องติดตามด้วยครับช่องน้องใหม่ จัง พอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อน เอาบรรยากาศการเฮ็ดงานมาให้มาฝากพี่น้องเบิ่งคร่าวๆ พ้อกันคลิปหน้าครับผม